อืม อาชนะ เออชงชาให้พ่อหน่อย
พระเจ้า เครื่องประดับ ไปเอามาจากไหนเนี่ยสารีอีก เครื่องประดับพวกนี้
พ่อนี่มันอะไรกัน ไปเอามาจากไหนหมายความว่ายังไงก็จากร้านน่ะสิ พ่ออย่าล้อเล่นนะ แล้วพ่อไปเอาเงินมาจากไหน แกกำลังจะซื้อของพวกนั้นใช่ไหมเล่าแล้วแกเออจะเอาเงินจากไหนไปซื้อเออของพวกนั้นเล่า ผมเอามันมาจากรายได้ในโรงรถไงเล่า รายได้จากโรงรถงั้นเหรอ โรงรถไหนล่ะฮะ โรงรถถูกปิดลงแล้วเหรอ ลูกชายแบบไหนกันที่เธอเลี้ยงมาสาวิตา ลูกชายที่ปิดบังความเจ็บปวดจากพ่อและแม่ เขาทนความเจ็บปวดคนเดียว ร้องไห้คนเดียวจากข้างใน แล้ว มันมันจริงใช่ไหม มานับ มันจริงใช่ไหม ฮะ เป็นอะไรไปเล่า บอกสิ ทำไมถึงปิดบังเรื่องนี้กับเราเหรอ พ่อเป็นพ่อแกนะมานับ ฉันเป็นพ่อของแกเข้าใจไหม ถ้าแกทนความเจ็บปวดโดยการปิดบังจากพ่อได้ พ่อก็รู้ว่าจะรักษาความเจ็บปวดให้แกได้ยังไงเข้าใจไหม เราเก็บเงินไว้ในบัญชีฝากประจำ ซึ่งเราได้มันมา จากเงินประกันของสาชิน พ่อไปเบิกมันมาวันนี้ และพ่อก็ซื้อของพวกนี้ด้วยเงินนั่นไงเล่า เงินจำนวนที่เหลือน่ะอยู่กับพ่อ ฉันจะเอามันให้เธอ ดีไหมล่ะสาวิตา เออเออ จรวดี พ่อผิดไปแล้วนะ เออเออ พ่อใช้เงินของแกเออกับลูกของแกไปโดยเออ โดยไม่ได้ขอเลยอะแต่ว่า แต่ พ่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
พ่อคะไม่เป็นไรหรอกนะ มันเป็นเงินของเรา พ่อนะพ่อมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะใช้มัน แล้วพ่อก็ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะคะ หรือว่ามาอธิบายอะไรกับหนู
อืม
มันโจ แม่เบื่อกับน้องสะใภ้แก่แล้วนะ คนเก่งแค่ไหน ก็ยังไม่กล้าแย้มกับแม่ขนาดนี้เลย แต่ว่าสองคนนั่นนะ แต่ว่าแม่ อาชูกำลังได้รับการลงโทษอยู่นะ ชีวิตเธอน่ะพังลงแล้วล่ะ แต่ว่าชาล่ะ เธอล่ะ มันมีชีวิตที่ดี แม่พยายามแค่ไหน พยายามจะปั่นให้บับนาเกลียดมันแค่ไหน แผนทุกอย่างที่แม่ทำให้วาชาก็พังหมด ถ้าแม่หาจุดอ่อนของมันได้ล่ะก็นะ แม่เออว่าไง หนูรู้แล้วล่ะ เออ อะไรเหรอ อดีตของวาชายังไงล่ะ ตอนที่เธอออกจากบ้านไปยังไง นั่นล่ะ ทุกคนก็รู้แล้วนี่ บาบนาเองก็รู้ว่าเธอหนีออกจากบ้านไป แล้ว แล้วมันยังไง ใช่แม่ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ว่าเธอไปทำอะไรหลังจากหนีออกไปใช่ไหมล่ะ วาชานะไปมีความสัมพันธ์กับหัวหน้า แล้วก็ทะเลาะกับเขา ใครจะรู้ว่าเธอ ลึกซึ้งกับหัวหน้าไปถึงระดับไหนแล้ว <laughs> ไม่มีใครรู้ใช่ไหมล่ะ แม่ หนูคิดว่าเราปลุกปั่นได้นะ คิดว่ายังไงล่ะ มันจู ข้อมูลนี่ดีมากเลย เราจะทำลายชีวิตของวาชา วาชาจะต้องจบสิ้น <laughs> เออแต่ว่าแม่อะไร จะทำอะไรก็คิดดีๆก่อนนะ เพราะว่า วาชานะ ไม่ใช่อาชนะ ถ้าแม่เอาเรื่องนี้ไปแฉบอกเลยนะว่าวาชาจะรีบไปสารภาพกับบาบนาก่อน เอาหน้ามันจู เรามีไฟอยู่ในมือแล้ว เราจะเอาไปจุดเทียนทำไม เราก็เผาบ้านเลยสิ แกบอกเองว่า เรื่องนี้เราเอามาทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้นะ แม่บอกเลยนะว่ามันเนี่ย จะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ในงานแต่งของวาชา เอาแบบที่ไม่ต่างกับงานแต่งของอาชานาเลย อืม
ชลวนี สร้อยแต่งงานนั่น
ทำไมล่ะมานาฟ ฉันมีสิทธิ์ใส่มันแล้วนี่
เธอจะมีสิทธิ์หลังแต่งงานเท่านั้น
มานาฟแล้วเวลาของเราจะเหลือแค่ไหน สำหรับการแต่งงานเรามั่นกันแล้วนะ
ชลวดีการมั่นกับการแต่งงานมันต่างกัน และสร้อยนั่นก็ เป็นสร้อยของอาชนาด้วย
เออมานาฟ
ฉันเอออยากจะบอกเธอตั้งนานแล้วแต่ฉันบอกไม่ได้ ใส่สร้อยแต่งงานหลังจากที่เราแต่งงานแล้วเธอ ไม่จำเป็นเออจะต้องเอาสร้อยของอาชนาไปใส่เลย
มานาฟ มันเป็นของเธอมันเคยเป็นของอาชนา มันเป็นสิทธิ์ของฉันที่จะเอามันมาจากอาชนานะเธอจะต้องให้ฉัน เพราะว่าฉันนะเป็นอนาคตภรรยาของเธอ
นั่นแหละที่ฉันพูด เธอเป็นอนาคตภรรยาแต่ไม่ใช่ภรรยา มันถึงผิดไงล่ะที่ใส่สร้อยแต่งงานตอนนี้
ก็ได้มานะ ถ้าไม่อยากจะให้ฉันใส่สร้อยนี้ ฉันก็จะไม่ใส่ เอาไปสิ ฉันจะใส่สร้อยแต่งงานนี้ ก็ต่อเมื่อเธอใส่ให้ก็ได้
มานับ ชรวนีใส่สร้อยนี่ใช่ไหมล่ะ
แสดงว่าคุณรู้แล้ว
ใช่มานับ เธอใส่ต่อหน้าของฉันเลยนะ
แล้วทำไมคุณไม่ห้ามล่ะ
ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ฉันจะห้ามเธอได้ยังไงก็หลายวันที่ผ่านมา มันมีแต่เรื่องเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ ฉันก็ต้องยอมทน แต่ว่าเรื่องนี้ มันก็มีแต่ภรรยาคุณเท่านั้นแหละมานะ ที่จะมีสิทธิ์ใส่สร้อยคอเส้นนี้ และชลาวนีก็จะเป็นภรรยาของคุณในอีกไม่ช้า และสร้อยเส้นนี้ก็จะเป็นของชลาวนี
ผมไม่คิดแบบนั้น สร้อยแต่งงานนี้เป็นของคุณเมื่อวานนี้ และมันจะเป็นของคุณจนกว่าเราจะหย่ากัน
ไม่มานะ ฉัน ใส่มันไม่ได้หรอกนะ
ผมเอาสิ่งที่เป็นของคุณมาคืนให้คุณแล้ว คุณตัดสินใจแล้วว่า คุณจะทำยังไง
มายา ไปเปิดประตูหน่อยสิ โอ้โห สวิตา มาบ้านฉันเลยเหรอ ดีเลยนะ แม่
อืม
แม่คะ
เป็นไงบ้างลูก
วันดู ให้แม่เข้ามาก่อนสิ ให้โอกาสฉันแสดงความรักด้วย
มานี่เข้าไปข้างในกัน ครอบครัวนี้น่ะไม่รู้จักการแสดงความรักหรอกนะ
อาจิตจ๊ะ ออกมาสิ แม่ยายแกมาถึงที่นี่เลยนะ มารับพรหน่อย มาทักทายหน่อยสิ เอาเร็วสิ
ลสิกา เราเอาเครื่องประดับกับสารีมาให้ เราจะทำตามที่คุณต้องการนะ
อ๋อฉันจำได้ อืม
อืม
นี่ดาโมดา แต่ฉันบอกว่าอะไรนะจะให้อะไรกับเราก็ให้มันที่สมฐานะหน่อยสิ นี่ฉันก็บอกแล้วว่า ไปซื้อสารีพวกนี้มาจากไหนกัน สาวใช้ของเราก็ไม่ใส่ของถูกขนาดนี้หรอกนะ
เนี่ยราสิกา เราทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วเราใจมากกว่านี้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
เราถึงบอกว่าไม่ต้องให้อะไรเราอย่างไงล่ะ ถ้าซื้อไม่ไหวก็ไม่เป็นไร นี่จะดื้อไปทำไมกัน ฉันเนี่ย จะเอามันไปทำอะไรได้ล่ะ เครื่องประดับฉันเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ว่าสารีล่ะ คุณดาโมดาลูกสาวของบ้านเดชมุกจะใส่สารีถูกได้แต่ลูกสะใภ้ของบ้านเราน่ะไม่มีทางมองสารีแบบนั้นหรอกนะ ฉันไม่มีทางให้วันดิตาใส่ของถูกถูก มายา นี่มานี่สิ มานี่ตอนอาจิตแต่งงานฉันไม่ได้ให้อะไรเธอเลย ถ้าอย่างนั้นก็เอามันไปให้หมดเลยนะ
อืม ไม่ ทำแบบนั้นไม่ได้นะเราเอามาให้ลูกสาวเราด้วยความรักนะ
ฉันยอมรับ ว่าเธอให้ด้วยความรักเราก็ยอมรับมันด้วยรัก ตอนนี้ฉันจะเลือกว่าฉันจะให้ลูกสะใภ้ใส่ไหม ถ้าฉันให้วันดีตาใส่สารีพวกนี้ ฉันคงต้องอายต่อหน้าแขกพอดีนี่เอากลับไปดีกว่านะ เอากลับไปเลย โอ้ใช่ ฉันนึกออกพอดี การแต่งงานของวันดีตากับอาจิตจะเกิดขึ้นตอนค่ำมาร่วมกันด้วยนะ แล้วก็ได้โปรดนะได้โปรดให้ใส่เสื้อผ้าดีๆมาร่วมงาน ผู้คนจากครอบครัวรวยๆก็จะมาร่วมงานแต่งนี้ด้วยนะ เราจะเข้าร่วมปาร์ตี้กันหมด ฉันก็ไม่อยากจะเสียหน้า จะลองใส่ชุดอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเธอน่ะไม่มีทางเป็นเหมือนเราได้
ใช่ราสิกา เราไม่มีทางเป็นเหมือนกับเธอ เพราะว่าเราน่ะมีมนุษยธรรมนะ แต่ว่าเธอน่ะลืมความเป็นมนุษยธรรมไปหมดแล้ว
ตาวิตะ
เงียบ
อืม
ราสิกา เธออาจจะลืมว่าฉันให้ของที่มีค่าที่สุดในโลกไปกับเธอแล้ว ลูกสาวของฉันไง ฉันก็เลยยอมเงียบ เราน่ะรวยไม่เท่ากับเธอนะ และอาจิตก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับวันดูได้ เธออายที่จะนับญาติกับพวกเราต่อหน้าคนอื่นใช่ไหม เราก็อายที่จะเรียกอาจิตว่าเป็นเขยเหมือนกันนั่นแหละ
งั้นเหรอ พูดมาก็ดี ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ฉันช่วยไม่ได้นี่ ฉันเนี่ยให้อภัยเธอไปเรียบร้อยแล้ว เราเป็นญาติกันแล้ว แล้วเราจะมาถือสากันทำไมใช่ไหม
ว้าว ว้าว ดีมากเก่งมาก ไม่ยุติธรรมเลย มีคนทำผิด เราถึงต้องจำใจให้อภัยสินะ
รัติกา เราเราจะมาร่วมงานนะ ไปเถอะสวิตา ไปเถอะ
วันดู แกไม่ต้องกลัวหรอกนะลูก โทรหาแม่ถ้าต้องการได้ทุกเวลาเลยนะ แกไม่ต้องไปกลัวนะลูก กลัวทำไมกัน
ไปเถอะ
อืม
ไปเร็วสิไป
ไปกัน
อ๋อสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ เรารอนานทีเดียวนะแขกของเราถามถึงเธอกันจะตาย อ๋อเข้ามาก่อนฉันจะแนะนำให้รู้จักค่ะ มานี่เลยคุณปันดิตฉันจะแนะนำให้รู้จักพวกเขานะคะ นี่คือมานาฟพี่ชายของลูกสะใภ้ของฉัน เขาเป็นช่างตัวเล็กในโรงรถใหญ่ และนี่ก็คือคุณดาโมดาพ่อของวันดิตาเขาเป็นนักแสดงต๊อกต่อยในโรงละครเกรดสี